สวัสดีค่ะท่านผู้ฝึกโยคะ วันนี้เรามาเจอกันในท่า Vrksasana or Tree Pose หรือว่าท่าต้นไม้นะคะ เดี๋ยวครูจะเล่นท่าให้ดูก่อน โอเค ประมาณนั้นนะคะ ท่านี้ว่าจะเล่นง่ายก็เล่นง่าย จะเล่นยากก็เล่นยาก <laughs> ขึ้นอยู่กับอีกแล้วนะคะ ความแข็งแรงแล้วก็ความอ่อนแอของกล้ามเนื้อร่างกายของท่านผู้ฝึกเอง แล้วก็ การ มีรายละเอียดกับท่านะคะ เพราะว่า ท่านบางท่านผู้ฝึกบางท่านเนี่ยสามารถที่จะ ยืนบนขาข้างเดียวได้โดยที่ไม่ต้อง ควบคุมกล้ามเนื้อมากนักกันนะคะ ซึ่งก็ดีแต่ว่าประโยชน์ของท่าเนี่ยก็จะได้ไม่เต็มที่ เนี่ย เดี๋ยวครูจะมา เรียงท่าแล้วก็ให้รายละเอียด ของท่า ท่านผู้ฝึกเนี่ยจะได้เอาไปทำที่บ้านแล้วลองจับ ตัวกล้ามเนื้อพวกนี้ดูนะคะ ถ้าท่านผู้ฝึกมีไม่มีความแข็งแรงของกล้ามเนื้อรอบท้อง กล้ามเนื้อหน้าท้อง กล้ามเนื้อด้านข้าง กล้ามเนื้อด้านหลังเนี่ยการยืนบนท่าขาข้างเดียวเนี่ย จะทำได้ลำบาก เพราะท่านี้นี่ก็คือเป็นท่าที่ช่วยในการสร้างกล้ามเนื้อพวกนี้ แต่ก็ไม่มากนักนะคะ แล้วกำลังขาก็ต้องแข็งแรง ด้วย อีกอย่างหนึ่งคือถ้าตัวสะโพกกล้ามเนื้อสะโพกของท่านผู้ฝึกเนี่ยไม่เปิดได้ในระดับที่เต็มที่ของท่าท่านี้เนี่ยการเล่นท่าก็จะ รู้สึก ยาก โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ย จับความรู้สึกนะคะ เพราะว่าพอกล้ามเนื้อพวกนี้เนี่ยแข็งแรงปุ๊บ ขาแข็งแรงปุ๊บ กล้ามเนื้อรอบท้องตัวกล้ามเนื้อรอบตัวด้านล่างเนี่ยแข็งแรงปุ๊บ การเปิดของกล้ามเนื้อสะโพกเนี่ยมากขึ้นเนี่ย ถ้ามันก็จะมาของมันเอง ยะ โอเค ยืนขาซ้ายเนี่ยนะคะ ตรง แล้วก็เปิดสะโพก ขวา โดยการที่หมุนเนี่ยเข่ากับขาเนี่ยไปด้าน ไปทางขวานะคะ แล้วเราก็เอาเท้าขวาเนี่ยมาวางไว้ตรงขาซ้าย การเล่นท่า ต้นไม้เนี่ย ถ้าท่านผู้ฝึกยังไม่สามารถที่จะยืนได้เต็มที่ ได้ดีบนขาข้างเดียวนะคะ ขาข้างขวาเนี่ยสามารถที่จะเริ่ม ในระดับแรกเนี่ยโดยที่ไปวางติดกับพื้น กับขาข้างซ้าย โอเค ขาขวาเนี่ยนะคะสามารถที่จะวางณตรงไหนของด้านในของขาซ้ายเนี่ยได้ ทั้งนั้นนะคะยกเว้น ตรงหัวเข่า โอเคเพราะตรงเข่าเนี้ยมันเป็นตัว joints คือมันไม่ใช่ มันเป็นการเชื่อมกันของกระดูกขาด้านล่างกับกระดูกขาด้านบนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวตัว joint เนี่ยเราไม่ควรที่จะไป ใช้กำลังดันเขาเพราะมันอาจจะเกิดปัญหา ได้ในอนาคตนะคะ เเพื่อความปลอดภัย ดีกว่าโดยการวางขาเนี่ยไปตรงที่ตัวกระดูก เนี่ย ถ้ายังไม่แข็งแรงมากก็เริ่มจากด้านล่างก่อนนะคะแล้วก็ค่อยขยับขาขึ้นมาเรื่อยๆนะคะยิ่งสะโพกเนี่ยมีการเปิดมากเท่าไหร่เนี่ยการดึงขาขึ้นมาณจุดสูงสุดของท่าเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้น ยะ เดี๋ยวครูขอเปลี่ยนขานะคะเดี๋ยวขอให้รายละเอียดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาเล่นท่าพร้อมกัน พอ ขาเนี่ยมาชนกันปุ๊บนะคะ ท่านผู้ฝึกนี้จะต้องใช้กำลังขาทั้งสองข้างเนี่ยกอด เข้าหากัน อย่างสม่ำเสมอ นะคะไม่ใช่ว่าขาที่ดันไปตรงขายืนเนี่ย ใช้กำลังขาด้านนั้นด้านเดียวเพื่อที่จะดัน ดันพลังเนี่ยไปโดนขายืนท่านผู้ฝึกเห็นใช่ไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้นกับขายืนของคุณครูเนี่ยขานี้ก็จะถูกดันไปด้านข้างสะโพกเนี่ยก็จะอยู่ในที่ที่ไม่ปลอดภัยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านผู้ฝึกนี้จะต้องมีความ มีสติกับการใช้กำลังขาทั้งสองข้างเนี่ยดันพลังเนี่ยเข้ามาณจุดศูนย์กลางเห็นใช่ไหมคะ แล้วตรงขายืนเนี่ยท่านผู้ฝึกเนี่ยก็จะมามีความแข็งแรงมาก ในตัวขาด้านใน โอเค เคลียร์นะคะสำหรับ การใช้กำลังขา เสร็จแล้วเนี่ยนะคะ ตัวสะโพกเนี่ยท่านผู้ฝึกต้องระวังเดี๋ยวครูจะยืนด้านข้างนิดนึงนะคะถ้าท่านผู้ฝึกมีกล้ามเนื้อขาด้านหน้าที่ตึงมากเนี่ยกล้ามเนื้อตัวนี้เนี่ยจะดึงตัวสะโพกไปด้านหน้า จะทำให้เกิดปัญหาหลังนะคะแล้วคือกำลังกล้ามเนื้อหน้าท้องเนี่ยก็ไม่ได้ใช้ โอเค สำคัญเลยนะคะพอกอดขาปุ๊บดันตัวสะโพกเนี่ยไปด้านหลังนิดนึงเข่าเนี่ยนะคะถ้าท่านผู้ฝึกเนี่ยเกินตรงท่านผู้ฝึกจะต้องยืนโดยมีการงอเข่าเล็กน้อย ไม่จำเป็นจะต้องงอเข่า มาก นะคะ คือให้ตัวจอยนี่มีความรู้สึกว่าไม่มีการดัน ไปด้านหลัง พอท่านผู้ฝึกยืนแล้วก็มีความอ่อนอ่อนโยนกับตัวตัวตัวจอยเนี่ยท่านผู้ฝึกจะรู้ได้เลยว่ากล้ามเนื้อนี้จะต้องเข้ามาทำงานแทนนะคะดีกว่าที่จะ ไป ไปดันตัวตัวจอยเนี่ย ไปด้านหลังเพราะฉะนั้นเพราะไม่งั้นเนี่ยตัวเข่านี้จะมีปัญหาในอนาคต yeah โอเค กอดขาเข้าหากันนะคะ งอเข่าเล็กน้อยดันสะโพกไปด้านหลัง แต่ให้จับความรู้สึกว่าตัวสะโพกเนี่ยอยู่ด้านล่างของหน้าอกนะคะแล้วก็อยู่ด้านล่างของคอแล้วก็ศีรษะคือ อยู่เป็นเส้นตรง จะว่าเส้นตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยมันก็ไม่ใช่นะคะแต่ยังไงซะคือสะโพกเนี่ยไม่ควรที่จะ ถูกดันไปด้านหน้าโอเคนะพอสะโพกเนี่ยไปด้านหลังปุ๊บ ท่านผู้ฝึกเนี่ย ก็ เกิดการหมุนตัวสะโพกนิดนึงนะคะ แล้วก็จับความรู้สึกว่าตัวก้นกบเนี่ย ถูกเนี่ยดึงไปด้านล่างแล้วก็กล้ามเนื้อหน้าท้องเนี่ยเริ่มทำงานเกิดการกระชับ แล้วก็ดึงเนี่ยพลังขึ้น ไปทางด้านบนแล้วก็ออกไปทางศีรษะ โอเค อ่ะ ครูยังไม่พูดเรื่องมือนะคะเพราะว่าตัวมือเนี่ย มาทีหลังได้นะคะเราเอาตัว trunk ตัว root คือเอาตัว foundation ของท่าก่อนแขนเนี่ย ท่านผู้ฝึกเนี่ยสามารถที่จะมีความคิดสร้างสรรค์กับเขาได้ ใน ความคิดของครูนะคะ คือครูอยากให้อยากเห็นนักเรียนเนี่ยเล่นโยคะโดยที่มีความเคารพกับ สิ่งที่สำคัญ สิ่งที่เราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงเขาไปในระดับที่ เกิดอันตรายของของของตัวเองได้นะคะแต่ส่วนที่เราสามารถที่จะมีการ creative คือมีความคิดสร้างสรรค์โดยที่ไม่มีปัญหาเนี่ยครูมีความรู้สึกว่าถ้าท่านผู้ฝึกเนี่ยเอาตัวนี้เข้ามา ฝึกในในโยคะเนี่ย จะได้ อะไรเกี่ยวกับชีวิตเนี่ย คือเหมือนจะเปิดโลกให้กับตัวเองเนี่ยมากขึ้นไปอีกนะคะ โอเค พูดมากแล้ว <laughs> เอาอีกทีหนึ่งนะคะ ยืนบนขาขวา นะคะ ตรงไปด้านหน้าเปิดขาซ้ายไปด้านข้าง หายใจอย่างสม่ำเสมอแล้วก็หายใจให้เต็ม ปอดนะคะไดอะแฟรมแล้วก็รู้สึกถึงการขยายตัวแล้วก็ยุบตัว ของ ร่างกาย เสร็จแล้วเนี่ยอ่ะถ้าท่านฝึกยังไม่แข็งแรงมากก็เอาขาเนี่ยมาชนกันและตัวขาซ้ายเนี่ยยังอยู่ด้านล่าง เสร็จแล้วนี่ก็กอดขาเข้าหากัน อย่างแข็งแรงนะคะแล้วก็สม่ำเสมอ inhale หายใจเข้า พอหายใจออกปุ๊บเราก็ดันสะโพกไปด้านหลังนิดนึง ก็หายใจเข้า หายใจออกอีกครั้งหนึ่งนะคะ จับความรู้สึกว่าท้องเนี่ยเกิดการดึงขึ้นแล้วก้นกบนี้เนี่ยก็ดึงพลังเนี่ยลงไปที่ขาที่ยืนคือขาขวา หายใจอีกครั้งหนึ่งนี้นะคะ จากพลังกล้ามเนื้อหน้าท้องเนี่ยเราก็ดึงพลังขึ้นตัวหมดเลยนะคะ หน้าอกยืดตัวสะบักกอดกอดเข้าหากัน แล้วก็หายใจไปเรื่อยๆ เปลี่ยนข้างหายใจออก เดี๋ยวครูจะพูดถึงตัวลมหายใจอีกทีหนึ่งนะคะ ยืนบนขาซ้าย เปิดขาขวาไปด้านขวา เอาขาขวาเนี่ยมากอดขาซ้ายนะคะอ่ะครั้งนี้ครูจะเอาขานี้มากอดตรงตัวขาด้านล่าง หายใจเข้ากอดขาเข้าหากัน หายใจออกดันสะโพกไปด้านหลังนิดหน่อย หายใจเข้าอีกทีหนึ่งนะคะ หายใจออกปุ๊บก้นกบ ดึงพลังลงด้านล่าง แล้วก็ท้องเนี่ยยกขึ้น หายใจเข้าเนี่ยดึงพลังขึ้นตัว แล้วก็หายใจออก หายใจเข้าครั้งต่อไป แล้วก็เอามือไปที่ท้องฟ้า <laughs> แล้วก็หายใจออก ตัวสะบักเนี่ยกอดเข้าหากันตลอดนะคะ ขาแข็งแรง ท้องแข็งแรง หน้าไม่เกร็ง คอไม่เกร็ง กอดขาเข้าหากันอย่างแข็งแรง หายใจออกแล้วก็แขนลงก่อน หายใจออกครั้งต่อไปเราก็เอาขาที่กอดเนี่ยมาวางไว้ที่พื้นนะคะ แล้วก็จับพลังในร่างกายดูว่าเกิดอะไรขึ้น หลังจากกลับมายืนบนท่ายืนปกติ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ยืนบนขาขวาเอาขาซ้ายเนี่ยมาวางไว้ด้านใน กอดขาเข้าหากันอย่างแข็งแรง หน้าเนี่ยมีความอ่อนโยน หายใจออกเราดันสะโพกไปด้านข้าง ไปด้านข้าง ไปด้านหลังนิดหน่อยค่ะ หายใจเข้า หายใจออกครั้งต่อไป ก้นกบลง ดึงท้องเข้า แล้วก็หายใจเข้ายืดตัวขึ้นฟ้ากอดสะบักเข้าหากัน หายใจออกหน้าเนี่ยนะคะ เยือกเย็นเนี่ย หายใจเข้าครั้งต่อไปเราเอาแขนมาอยู่บนท่าไหว้ ขาแข็งแรงกดเข้าหากันสม่ำเสมอ หายใจเรื่อยๆนะคะ ท้องแข็งแรง แล้วก็จับความรู้สึกได้เลยว่าจากพลังตรงท้องเนี่ยนะคะ ถูกดึงลงล่างแล้วก็ถูกยืดขึ้นไปด้านบน เหมือนกันนะคะ พลังเนี้ยสม่ำเสมอกัน ทั้งขึ้นบนลงล่างแล้วก็กอดเข้าหาจุดศูนย์กลางเนี่ย หายใจออกครั้งนี้นะคะ แล้วก็เอามือลงขาลง พร้อมกันแล้วก็มาอยู่ท่ายืน จับพลัง อีกครั้งหนึ่ง เคลียร์นะคะ มือเนี่ย ถ้าท่านผู้ฝึกเล่นโยคะจากที่ต่างๆเนี่ย ท่านผู้ฝึกจะเห็นว่า อาจารย์เนี่ยอาจจะให้ท่านผู้ฝึกเนี่ยไม่ใช้มือ เอามือมาอยู่ท่าไหว้ เอามือขึ้นไปทางบนท้องฟ้านะคะ เอามือมาประสานกัน มือที่ท่านผู้ฝึกเอาขึ้นไปบนท้องฟ้านี่นะคะ สิ่งสำคัญที่ครูอยากจะให้ท่านผู้ฝึกเนี่ยมีสติเนี่ยก็คือตัวสะบัก การยกแขนขึ้นฟ้าและตัวสะบักเนี่ยไม่สามารถที่จะกอดเข้าหากันนะคะ ปัญหาก็คือท่านผู้ฝึกเนี่ยก็จะมีการงุ้มช่วงตัวด้านบน ซึ่งมันไม่มีประโยชน์ในการช่วยเปิดตัวหน้าอกนะคะ ถ้าจะเอามือขึ้นฟ้าเนี่ยท่านผู้ฝึกควรที่จะมั่นใจได้ว่าตัวเองเนี่ยสามารถที่จะเปิดตัวหน้าอกก่อนนะคะ แล้วก็วาดมือขึ้นดูซิว่าตัวหน้าอกเนี่ยสามารถที่จะยังเปิดได้อยู่ไหม ถ้าณประมาณยิ่งมือกอดเข้าหากัน ท่านผู้ฝึกมีความรู้สึกว่าตัวหน้าอกของท่านผู้ฝึกเนี่ยเริ่มที่จะดันไปด้านหลังแล้วนะคะ ท่านผู้ฝึกเนี่ยเกินลิมิต ควรที่จะกางมือให้กว้างขึ้นก่อน แล้วก็กอดตัวสะบักเข้าหากันก็ยื่นหน้าอกไปบนฟ้านะคะ แล้วตัวโครงกระดูกเนี่ยท่านผู้ฝึกต้องดันเข้าหากันโดยการเกร็งกล้ามเนื้อหน้าท้องนะคะ แขนเนี่ยพอหน้าอกเปิดปุ๊บได้มากขึ้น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 เนี่ยแขนเนี่ยมันก็สามารถที่จะเข้ามาใกล้ขึ้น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 ได้นะคะ แต่อย่ามีอย่าลิมิตตัวเองอยู่เฉพาะว่าแขนควรที่จะมาชนกัน แล้วลืมไปว่าตัวหน้าอกเนี่ยควรที่อยู่ในที่ที่เปิดก่อน โอเค ตัวนี้นี่ครูว่าสำคัญมากอยู่นะคะถ้า Tree Pose เนี่ยแขนไปอยู่ด้านหลังก็ได้ ถ้าท่านผู้ฝึกเคยเล่นท่า Tree Pose ที่ท่าต้นไม้ที่เป็นลักษณะต้นไม้ที่เอ็นไปด้านหลังเนี่ยท่านี้ก็จะเปลี่ยนไปเปลี่ยนระดับไปอยู่ในความยากที่ยากขึ้นไปอีกนะคะ การเล่นท่าเนี่ยอีกอย่างหนึ่งที่ควรจะจำไว้คือมันมีการ develop พัฒนา มีการ Revolution ไปเรื่อยๆนะคะ คือมันไม่มีจุดจบ ไม่มีจุดเริ่ม มันมีแต่การเคลื่อนไปเรื่อยๆ ท่านผู้ฝึก ควรจะ คิดในระดับนั้น เพราะ ท่านฝึกจะได้ไม่ไม่หยุด คือไม่ได้ไม่ไม่ limit ตัวเอง ไม่ limit ตัวกล้ามเนื้อตัวเอง ไม่ limit ตัว สติตัวเองว่าแค่นี้นะจบแล้ว มันไม่ใช่นะคะ เพราะถ้าตีกลับมาถึงเรื่องชีวิตแล้วเนี่ย um, there's a lot of possibility because it's a limit <laughs> มันไม่มีข้อจำกัดว่าท่านผู้ฝึกเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาตัวเองเนี่ยไปได้มากน้อยแค่ไหน คือท่านผู้ฝึกเนี่ยถ้ามีความต้องการที่จะพัฒนาความคิดร่างกาย ความแข็งแรงของตัวเองเนี่ยอยู่ตลอดเวลาเนี่ยการพัฒนาเนี่ยมันก็จะมีการ ดีขึ้นไปเรื่อยๆ โอเค เดี๋ยวครูจะเล่นท่า Tree Pose ที่เป็นท่าต้นไม้ back bend เปิดหน้าอกให้ดูอย่างเร็วๆนะคะ ยืนบนขาซ้ายเปิดขาขวาไปด้านข้างกอดขาเข้าหากัน ท่านี้ครูจะเอามือเนี่ยไปด้านหลังนะคะ แล้วก็กอดตัวสะบักเข้าหากัน แล้วก็ดันมือเนี่ยขึ้น บนท้องฟ้า กอดขาอย่างแข็งแรง ท้องแข็งแรง หายใจเข้ายืดหน้าอกขึ้นอ่ะเห็นไหมคะว่าตัวครูเนี่ยจะเริ่มดันไปด้านหลังแล้ว และตัวนี้ต้องยืดตลอด ขาเนี่ยต้องแข็งแรงมากนะคะ ยิ่งตัวเนี่ยสามารถที่จะไปด้านหลังได้มากแค่ไหนเนี่ย ขากับท้องนี่ต้องแข็งแรงมาก กอดขา ยืดตัว เก็บกล้ามเนื้อหน้าท้อง หายใจเข้า ยืด หายใจออก เอนตัวนะคะ เวลากล้ามเนื้อตัวเริ่มที่จะ collapse คือเริ่มที่จะ กดเข้าหากันเนี่ย ท่านผู้ฝึกจะต้อง มีสติอย่างมากเพื่อที่จะดึงตัวกล้ามเนื้อ ตัวเนี่ย อ่า extension คือยืดตัวเขาออกจากกันนะคะ ยิ่งเอ็นไปด้านหลังและท่านผู้ฝึกยิ่ง compress คือกดกระดูกเนี่ย เข้าหากันปุ๊บเนี่ย ปัญหาหลังนี่จะเกิดได้นะคะ ฮู้ แค่นี้ก่อนนะคะ ขอสรุปอีกทีหนึ่ง กล้ามเนื้อขากอดเข้าหากันอย่างแข็งแรงและก็สม่ำเสมอทั้งสองข้างนะคะ สะโพกเนี่ยดันไปด้านหลังนิดนึง เก็บกล้ามเนื้อท้องแล้วก็ก้นกบเนี่ยดึงพลังเนี่ยลงไปทางด้าน ส้นเท้าแล้วก็ลงยาวไปที่พื้นเลยนะคะ จากกล้ามเนื้อหน้าท้องเนี่ยนะคะ ดึงพลังขึ้นตัวแล้วก็รู้สึกได้เลยว่ากระดูกทุกตัวเนี่ยยืดขึ้น สะบักกอดเข้าหากันหน้าอกเปิด แขน มีความคิดสร้างสรรค์กับเขานะคะ ถ้าเล่นเองเนี่ยถ้าผู้ฝึกสามารถที่จะ ทำแขนได้หลาย ๆ อย่างมาก เลยนะคะ แต่ส่วนที่สำคัญคือ มีสติกับการเปิดของหน้าอก แล้วก็การเก็บ ของตัวกระดูกสะบักด้านหลัง โอเค เราเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ